ครับผมสวัสดีครับ ผมบ่าวพลคนสกลครับ ครับวันนี้ก็ นะครับ มาเที่ยวนะครับ วัดภูมโนรมนะครับ องค์พระใหญ่นะครับ มากับ ทีมงานนะครับ น้องๆแล้วก็ ลูกสาวนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นคลิป เที่ยวไทยนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ไปลูกเดิน
ย้อนแสงนะครับ FC ไปทางนี้ดีกว่านะครับ มากับน้องๆคณะครูนะครับ
น้องๆ น้องๆโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ
ไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนไกลนะครับ ที่เมืองไทยก็ที่เที่ยวเยอะครับ พิกัดนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ตรงนู้นเป็นวิวสวย
เลยหอแก้วมานะครับ มองมาทางด้านขวาก็จะเจอองค์พระใหญ่นะครับ วิวธรรมชาตินะครับ สวยนะครับ ร่มรื่น
ยอง
ที่เรารถยัง
จะเล่งมันนะ
เห็นล็อกรถดิ
เราข้อหน้าเรียบร้อยค่ะเราข้อ
เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ เดี๋ยวประพลพาเดินชมองค์พระใหญ่นะครับ
เพราะว่ามืออื่นเนี่ยเดียเปิด
แล้วก็ธรรมชาตินะครับ สวยนะครับ
กับปีหนูวันพฤหัสเปิดเลย เพิ่นก็เลยมาติดตามตอนเที่ยง
ใครที่ ยังไม่ได้มาก็ แวะเวียนมานะครับ ธรรมชาติสวยๆ กับอากาศ ที่เย็นร่มรื่นนะครับ นี่นะครับ ที่ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ก็มี วิวให้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ FC นี่ครับภูมโนรมนะครับ อยู่ตรงนี้ก็มองขึ้นไปเห็นองค์พระใหญ่นะครับ สูงสง่านะครับ สวยนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับของวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่22เวลา โมงครึ่งครับโมงครึ่ง เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ FC เดี๋ยวพาดู วิวธรรมชาติสวยๆ แล้วก็มีลานจอดรถนะครับ ถ้ามาแต่เช้าๆนะครับ ก็ เอารถขึ้นมาจอดข้างบนได้นะครับ แต่ถ้าเป็น สายๆนะครับ ก็จะมี ที่จอดข้างล่างนะครับ แล้วก็มีรถ นำพาขึ้นมานะครับ ดูรถดูอะไรมาเยอะแล้ว คลิปนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับ การท่องเที่ยวบ้างนะครับ เที่ยวชมธรรมชาติ
มันหยอดมันแดดสองหน้าแต่มันต้องมาฟัง หมายถึงไม่ต้องให้แดดมันสองหน้าเยอะแน่ชอบ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม เอาเอ็กไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะครับลูกสาววิ่งเล่นอยู่โน่นครับ
หนึ่งสองสาม
อายเขา
เหรอ
อายยี่ล้อเลย อายไม่ได้ถ่ายเธอมา
โอ้โห
ค่ะ
ใหญ่ฝา
เอาคอยไปถือกล่อง
ใช่ไหม
ถือกล่องคอยแล้วไม่ได้ถ่าย
ถ่ายพวก
ไปที่ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินขึ้นไป ด้านบนนะครับ ตรงองค์พระใหญ่นะครับ เดี๋ยวเดินไปตรงถนนนะครับ
กลัวไหมคะ
เดี๋ยวขึ้นไปถึงด้านบนแล้วจะถ่ายวิว ลงไปด้านล่างนะครับ มองเห็น ตัวเมือง จังหวัดมุกดาหารไหมนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างบนกันครับ
เราเชื่อหนูอีกแล้วนึก
หนึ่งสอง
ยังไม่ไปไทยรู้ไหม
สาม
ใครนะครับที่เหนื่อยๆจากการทำงานนะครับ ก็เชิญนะครับ เชิญแวะมาเที่ยวมาชมนะครับ
ไปพระหรือไป
ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ
ไหนไปพญานาคก่อน
ดูป้ายนะครับเดี๋ยวพามาดูป้าย วัดรอยพระพุทธบาท ภูมโนรมนะครับ เดี๋ยวพามาดูความสวยงามนะครับ มีวิวนะครับ จุดถ่ายรูปนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็บันไดเวียนขึ้นชั้น2ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูความสวยงามนะครับ นี่ครับ จุดถ่ายรูปนะครับเป็นรูปหัวใจเลยนะครับ FC พิกัดนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ ดูนะครับมองกลับเข้าไปตัว ในเมืองนะครับของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหอแก้วนะครับ เลยหอแก้วขึ้นมานะครับมองมาด้านขวานะครับ จะมองเห็นนะครับองค์พระใหญ่นะครับ อากาศดีครับร่มรื่น เป็นแม่น้ำโขงครับที่เห็นใหญ่ๆนะครับตรงนู้นก็จะเป็น สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ครับ FC นะครับเดี๋ยว บ่าวพลนะครับจะพาไปชมองค์พญานาคนะครับ ก็จะมีนะครับระหว่างทางก็จะมีระฆังนะครับให้เคาะนะครับใช้เหรียญนะครับ เพื่อเสริมบารมีนะครับ ให้เราได้เดินนะครับ เพื่อถ่ายภาพถ่ายอะไรนะครับ
นี่ไงที่เขาบอกเนี่ย
อันนี้พญาเต่าหินนะครับ
ขโมยไปไหนไม่ได้เลย นี่ไงพี่มันดูเขาถ่ายยังไงเขาได้ภาพอยู่อย่างนี้นี่
ไม่อย่างหลัง
เนี่ยตอนเราโทรทัศน์เนี่ย
อะไรเหรอคะ
เราต้องไปถ่ายตรงท้อง
นะครับ
ย้อนตามไม่ลง
เอาแบบนี้ไหม
ไปค่ะ ไปค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูองค์พญานาคกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาก็ เชิญนะครับ FC
มากับพี่ไม่ผิดหวังแล้วไป
แล้วตรงนี้ก็ต้อง
ถ้าหนูไม่
ถอด
ได้ตา
บอกให้พี่
รองเท้า
กล้องดี
แต่งตัวพี่จะมาไหม
ด้วยนะครับ
มา
ไม่อ่ะถ้าบอกไม่แต่งตัวพี่ไม่มา
ไม่มีเพื่อนไม่มีคนพาพี่จะมา
สวยนะครับสวย
ตรงนู้น
นี่ไหมคนที่ถ่าย
นั่น
นั่นแหละ
เข้าไป
ตรงนั้นแหละครับ
โอเคเลย เดี๋ยวถ้าเกิดมีกิ่งไม้เกะกะก็ โน้มลงไป
ตรงหางนะครับ อันนี้ตรงหางขององค์พญานาคนะครับ
นี่รอยพระพุทธ
ตรงนี้นะครับ
เขาเห็นอันเขาก็อันกล้องท้ายรูปเขาถ่าย
ถ้าอยู่ตรงมุมนี้ก็ จะมองเห็นนะครับทั้งองค์พญานาคแล้วก็ องค์พระใหญ่นะครับเดี๋ยว พาเดินลงไปด้านล่างนะครับ
วันนี้วันอาทิตย์ลืม
ถ้าถ่ายตรงมุมนี้นะครับขึ้นไปก็อาจจะเห็น ทั้งองค์พญานาคแล้วก็องค์พระใหญ่นะครับ มาลองดูกันครับ
อ๋อนั่นไงจุดนั้นน่ะ ใช่ไหม อ๋อส่องไฟ
ได้อยู่นะได้อยู่
ได้อยู่กับมาแล้วแม่โยยามาพี่จะเห็นน้องเบียร์มาแล้วแม่
โอ้ เห็นนะครับ
เอ้า
โอ้ถ้าถ่ายจากมุมนี้นะครับจะ เห็นนะครับ FC ถ่ายจากตรง หางพญานาคนะครับ จากมุมนี้ขึ้นไปนะครับจะมองเห็น ทั้งพญานาคและองค์พระใหญ่นะครับ ยังไงนะครับใครที่มาก็ บอกเลยนะครับตรงมุมนี้นะครับตรงที่ มีจุดโคมไฟนะครับ ตรงปลายหางของพญานาคพอดีนะครับ ถ่ายขึ้นไปก็จะเห็นนะครับองค์พระใหญ่ด้วยนะครับสวยๆนะครับ FC ครับ ก็มี ประชาชนนะครับที่ ชอบธรรมชาตินะครับขึ้นมานะครับ
สามดอก ดอกไม้หนึ่งสามใบสีแดง สามดอกก็อยู่ไปเรื่อย
นะครับก็มาหยิบเอาแล้วนะครับ
ดอกไม้หนึ่ง
อะไรนะ
เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนกันครับ ไปทางไหน
คมไหม
เดี๋ยวนะครับดูกันครับไปทางไหนครับ
ไม่รู้อ่ะขโมยหมาวัดได้กลับบ้านได้ไหมอ่ะ ก็นั่งแหละ
ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้
ถามหลวงพี่ได้ไหมคะ
ขึ้นทางด้านไหนครับ ขึ้นไปด้านนี้ใช่ไหมครับ
ได้ขึ้นทางนี้
ครับ
อันนี้ก็ซ่อมบันได
อ๋อครับ ทางขึ้นนมัสการพระใหญ่นะครับ ก็มี ป้ายบอกนะครับ โอ้มาทางนี้นะครับ FC โอ้สวยงามจริงๆครับ FC ครับ กำลัง บำรุงนะครับกำลังบูรณะ บูรณะนะครับ ก็ดูนะครับความสวยงาม ดูนะครับ FC องค์พระใหญ่นะครับ สูงจริงๆครับ FC ครับ ขนาดตรง ถึงตรงฐานนะครับองค์พระใหญ่นะครับ มันจะย้อนแสงนะครับ FC ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นด้านบนนะครับ ย้อนแสงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถึงด้านบนนั้นนะครับ เดี๋ยว ชั้นนี้ก็ ถึงจุดสูงสุดนะครับ โอ้เหนื่อยเลยนะครับ นี่เป็นโมเดลจำลองนะครับ ก็ ยังอยู่ในช่วง ระหว่างก่อสร้างนะครับ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เหนื่อยหอบแล้วครับ ไปขึ้นด้านบนได้ แต่ก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยพอสมควร สูงนะครับสูงจริงๆแต่ก็ดูนะครับ ความสวยงามนะครับ FC แล้วก็ลวดลายพื้นนะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จแต่ก็ยังเห็น ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับด้านบนนะครับ ฐานขององค์พระใหญ่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู วิวนะครับความสวยงามธรรมชาติ ที่ อยู่นะครับบนฐาน องค์พระใหญ่มองลงไป ในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับ ตรง แม่น้ำโขง นี่นะครับข้างล่างนะครับ ดูข้างล่างตรงที่ คนจอดรถนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้นะครับที่บอกคนจอดรถนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี่โอ้โหสูงจริงๆครับ แต่ก็ชื่นใจครับขึ้นมาแล้วมองเห็น วิวทิวทัศน์นะครับความสวยงามของด้านล่างนะครับ เป็นป่านะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ตอนนั้นก็เป็นพญานาคนะครับข้างล่างนะครับ ไม่แน่ใจว่า FC จะมองเห็นไหมนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ FC นี่นะครับ สวยงามไปด้วยกันนะครับ มองเห็น เพื่อนบ้านนะครับ ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับทางโน้นนะครับ ทางโน้นนะครับฝั่งทางโน้นนะครับ จะเป็นสปป.ลาวนะครับ ตอนเช้าก็จะมองเห็นเป็น หมอกนะครับ ขาวนะครับก็ สวยนะครับสวย ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ฐานนะครับองค์พระใหญ่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆ ทำยังไงถึงจะเห็นองค์พระใหญ่นะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ต้องค่อยๆเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อให้ FC ได้เห็นองค์พระใหญ่ทีละนิดนะครับ ดูนะครับ สูงใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ ตรงข้างล่างก็มีทางพระประธานนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ มองเห็น วิวรอบนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณนะครับทาง FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่ได้ ติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับช่อง บ่าวพลคนสกลกันด้วยนะครับ ฝากนะครับฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพลด้วย สำหรับวันนี้ก็คงจะขอนะครับ จบคลิปนะครับ เที่ยวไทยนะครับไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ